รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่าได้รับเกียรติเชิญมางานนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ น้ำมัน ห้า ชนิดสกัดเย็นมิกซ่าไฟออยค่ะ ก็ช่วยดูแลเรื่องของสุขภาพอ่ะข้อเข่าค่ะ ปวดข้อปวดเข่านอนไม่หลับไมเกรน ภูมิแพ้พวกนี้ค่ะสรรพคุณของเขาก็คือช่วยต้านมะเร็งด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องของวัยทอง ผู้หญิงวัยทองนะคะ ผู้ชายก็ทานได้ค่ะ เด็กก็ทานได้ค่ะบำรุงสมองค่ะ ของเราก็จะมีสารสกัด ห้า ชนิดค่ะ ที่แตกต่างจากทั่วๆไปค่ะ ห้า ชนิดนะคะ ก็มีน้ำมันงาดำ น้ำมันรำข้าว น้ำมันงาม่อน น้ำมันกระเทียมค่ะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวค่ะ
Feedback ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ยอดขายตอนนี้นะคะมากกว่า หนึ่งล้านกระปุกแล้วค่ะ เราขายมาเพียงแค่หนึ่งปีเองนะคะ แต่ว่ายอดขายเนี่ยเกิน หนึ่งล้านกระปุก มีทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งออฟไลน์ ตัวแทนจำหน่าย วางขายหน้าร้านตามร้านขายยานะคะ เภสัชก็นำสินค้าของเราไปขายด้วยค่ะ แล้วก็ช่องทาง Facebook ค่ะ อย่างตัวแทนจำหน่ายเราก็จะมีสื่อค่ะ รูปภาพ แล้วก็คลิปวิดีโอ แล้วก็รีวิวของลูกค้าค่ะ ก็จะทำเป็นช่อง YouTube เพิ่มขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ก็ปีหน้าก็จะมีสินค้าใหม่อีกสองตัวค่ะ เป็นในกลุ่มของอาหารเสริมดูแลเรื่องของผิวค่ะ แล้วก็เรื่องของสกินแคร์บำรุงผิวค่ะ ตลาดเพื่อนบ้านนะคะ ก็คือของเราเนี่ยจะส่งออกทั่วโลกค่ะ ไม่ใช่มีเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ เยอรมัน อเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ แคนาดา มีทั่วโลกเลยค่ะค่ะ บริษัท มิกซ่าไฟออยล์ ประเทศไทยจำกัดค่ะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า หก สี่ ห้า หก ค่ะ อาหารเสริมนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพ ถ้าวันนี้เราไม่ทานอาหารเสริมเพื่อดูแลสุขภาพของเราเองอะอนาคตอะคุณหมอจะมาเป็นคนดูแลสุขภาพให้คุณค่ะ